สวัสดีครับ เรซิ่นเอสเจ นะครับ วันนี้เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ คือ Epoxy อเนกประสงค์สูตรน้ำตัวนี้นะครับผมอัตราการใช้งานเนี่ยแค่ สองต่อสองต่อหนึ่งนะครับเขาเราก็จะได้เนื้อ Epoxy ซึ่งสามารถเอาไปทำงานกับอะไรก็ได้นะครับ แล้วเนื้อ Epoxy เนี่ยเขามีเสน่ห์ตรงที่ว่าเขาเป็นสูตรน้ำเราสามารถ ล้างมือก็ง่ายนะครับผสานกับอะไรก็ได้ เพิ่มความเหลวก็แค่เติมน้ำให้มากขึ้นนะครับผม วันนี้เราเอามาทำงานกรวดล้างเนี่ยเราก็สามารถใช้อัตราส่วน เอ หนึ่งโล บี หนึ่งโล น้ำครึ่งกิโลเนี่ยเราสามารถใช้กับกรวดล้างปริมาณของกรวดเนี่ยนะครับได้ถึงหนึ่งกระสอบก็คือ ยี่สิบห้า กิโลนะครับเมื่อคลุกกันให้เข้ากันแล้วเนี่ยสามารถสร้างชิ้นงานได้เท่านั้นเลยเท่า ยี่สิบห้า กิโลเลยนะครับการใช้งานก็ง่ายนะครับฉาบได้ลื่นดีตบได้เข้าทรงได้ดีนะครับและ สีของชิ้นงานที่ได้นะครับจะมี จะมีความรู้สึกที่ลึกให้มิติที่ดีงามกว่าการใช้ปูนซีเมนต์ทั่วไปนะครับสามารถโชว์ลายของเม็ดหินได้ทั้งเม็ดเลยซึ่งก็จะขึ้นมาเต็มๆเลยนะครับเวลาดูจะให้ความดูสดใสสวยงามกว่านะครับ และเสน่ห์หนึ่งที่สำคัญที่สุดของอีพ็อกซี่อเนกประสงค์สูตรน้ำในการที่นำมาทำกรวดล้างเนี่ยก็คือว่า เราไม่ต้องใช้กรดในการล้างหน้าเขา นะครับการผสมเนี่ยมันทำให้การทำงานได้ง่ายขึ้นการเตรียมหน้างานได้ง่ายขึ้นหน้างานสะอาดเมื่อ เมื่อเราเรียงเม็ดหินจบสมบูรณ์แล้วคือเราจบสมบูรณ์เลยเราไม่ต้องกลับไปทำอะไรกับหน้างานเขาอีกเราปล่อยเขาแห้งเองแล้วก็เซ็ตตัวอยู่เลย นะครับซึ่งต่างกับงานกรวดล้างทั่วไป จะต้องใช้กรดเกลือมาล้างหน้าผิวซึ่งกรดเกลือก็ไม่ใช่ของดีนะครับผมเราก็ต้องรับเคมีและ น้ำปูนที่ไหลออกมาเนี่ยมันก็ต้องหาทางกำจัดออกไม่ว่าจะไหลเข้าไปในอาคารร้านที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเนี่ยซึ่งก็ต้องผิวกระเบื้องก็อาจจะเสียได้แล้วก็เลอะเทอะด้วยนะฮะช่างก็จะลำบากลำบนประมาณนึงเหมือนกันการที่ใช้เป็นอีพ็อกซี่อเนกประสงค์สูตรน้ำมาใช้แทนปูนเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากการทำงานก็ง่ายนะครับขั้นตอนการทำงานก็จะเหมือนกับการใช้ปูนทั้งหมดเลยจบงานสวยๆแข็งแรงทนทานนะครับผมยังไงถ้าสนใจรายละเอียดมากกว่านี้นะครับติดต่อ เรซิ่น เอสเจ ได้ทุกช่องทางนะครับผมหรือจะ add ไลน์มาจากช่องทางด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมนึกอะไรไม่ออกบอก เอส เจ สวัสดีครับ